กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับในช่อง LA ZAM กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็จะมาสอนวิธีการกระโดด Bhop เอ่อที่ผมบอกไปในคอมเมนต์นะครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสอนใหม่นะฮะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนแบบว่าฟังแล้วแบบมันแบบผิดพลาดตรงแบบคำพูดนิดหน่อยนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาสอนใหม่กัน แล้วก็ เอ่อตอนนี้เนี่ย map เนี่ยมันต้องจะเรียกว่าไงอะคือมันเหมือนเหมือนกับว่าว่าแบบแบบว่ามันกระโดดไม่ได้เร็วเหมือนอัปเดตเก่าๆแล้วนะฮะก็อ่าถ้าผมสอนไปแล้วเอ่อ ตอนตอนเนี้ยหรือตอนนั้นเนี่ยอ่าไม่รู้ว่ามันจะเร็วเท่าคลิปนี้หรือเปล่านะฮะก็ เดี๋ยวผมจะสอนเท่าที่แบบว่าผม ผมแบบ พอพอรู้นะฮะโอเค ก่อนอื่นเนี่ย แน่นอนครับว่าเอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ก่อนนะฮะเพื่อให้ เข้าใจได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดคีย์บอร์ดแป๊บนึง โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอนกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยอย่างแรกเลยครับก็คือกด ตัว W W ค้างนะครับแล้วก็กด Shift ค้างนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กดกระโดดนะฮะ กระโดดเนี่ย ก็ให้กดแนะนำให้ให้กดเป็นจังหวะนะครับจังหวะแบบว่าตอนถึงพื้นแล้วอ่ะให้คุณกดกระโดดเลยนะครับ ไม่ไม่แนะนำให้กดทีนะฮะกดทีเอ่อผมไม่รู้ว่าอัปเดตนี้กดทีมันมันมันได้เปล่า โอเคไม่ได้นะครับกดทีไม่ได้นะเพราะว่าถ้ากดทีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาอ่ะผมกดทีนะ จะเกิดไหมว่าเท้าเนี่ยมันจะเดินมันจะเดินชั่วขณะหนึ่งแล้วมันก็จะกลับมากระโดดใหม่นะฮะแต่ถ้าคุณกดเป็นจังหวะเนี่ยแบบนี้ คือมันจะไม่มีเดินเลยนะฮะก็คือมันจะกระโดดกระโดดทุกทุกครั้งเลยนะฮะที่เรากดเป็นจังหวะนะครับ แล้วก็ถ้ากดเสียจังหวะเนี่ยมันก็จะกลับมาเดิน ดีเลย์ฮะเอามานั้นแหละนะครับ โอเค พอคุณกระโดดคล่องแล้วเนี่ยพอรู้สึกว่าเออคุณจำในการกระโดดจะเป็นจังหวะแล้วครับก็ ขั้นต่อไปเนี่ยก็คือ กด อ่ะ ระหว่างกระโดดเนี่ยให้กด เอ ดี นะฮะเนี่ยวันนี้นะครับ ถามว่ามันช่วยอะไรนะผมก็ไม่รู้ครับมันเท่นะครับโอเค กด เอ ดี ประมาณนี้นะครับก็คืออย่างที่เห็นตรงที่ผมโชว์คีย์บอร์ดใช่ไหมนั่นแหละครับ ก็คือกด เอ ดี นะฮะแล้วก็ เนี่ยครับกด เอ ดี ประมาณนี้นะครับระหว่างแบบกำลังแบบลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยให้กด เอ ดี นะฮะผมไม่รู้จะเรียกว่าไงคือแบบพอคุณกดกระโดดแล้วคุณก็กด เอ ดี อ่ะ ก็คือประมาณว่า เดี๋ยวผมจะสาธิตยังไงดีก็คืออ่ะกระโดดกระโดดอย่างนี้นะแล้วแบบ พอคุณกดกระโดดอ่ะ พอพอกระโดดไปอ่ะครั้งครั้งหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็กดกดตัว A แล้วก็พอกดกระโดดใหม่อีกครั้งก็กดตัว D ประมาณเนี้ยนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้คือพื้นฐานในการกระโดด Bhop หรือการกระโดดเร็วนะฮะ เอาจริงๆเนี่ย เอ่อคุณไม่ต้องกด เอ ดี ก็ได้ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันช่วยเพิ่มความเร็วหรือเปล่า แต่ว่ามันมันเท่นะครับ โอเค แค่นี้แหละมันเท่นะครับ โอเค อันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะฮะ อันนี้มันจะ advance หน่อยนะฮะ ก็คือ ก็คือกด Bhop แบบถอยถอยหลังนะฮะ ก็แต่คล้ายๆแบบอันที่แล้วแหละ แต่ว่าเปลี่ยนจากตัว W เป็นตัว S นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมไม่ได้คิดค้นเองเนี่ยเออนะผมไม่ได้คิดค้นเองก็จากช่องฝรั่งช่องเดิมนะฮะ แล้วก็กด เอ ดี มันเนี่ย นะอันนี้เอาไว้แบบช่วงเวลาแบบว่าคุณคุณกระโดดไปใช่ปะคุณกระโดดไปแล้วแบบเอ้ยคุณเจอบอทอะ แล้วแบบจังหวะนั้นเนี่ยคุณก็กดถอยหลังออกมาประมาณนั้นอะนะฮะ อันนี้คือ ส่วนใหญ่เนี่ยตัว S เนี่ยผมจะใช้ไว้ตอนจังหวะที่เจอบอทแล้วแบบกดถอยหลังถอยถอยกลับมานะฮะอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้มันจะช่วยได้ได้ประมาณหนึ่งนะฮะ เออแบบมันก็มันก็เร็วอยู่นะเออมันก็เร็วยังเร็วอยู่นะครับเวลากระโดด Bhop มันก็ยังเร็วอยู่นะฮะ โอเคครับต่อไปเนี่ย ต่อไปก็ จะสอนแบบโคตร advance แล้วนะฮะก็คือเอาอันนี้ผมคนอาจจะงงนะฮะเดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดู เนี่ย งงไหมงงงงไหม งงไหม งงไหมงงไหมงงไหม ถามว่ามันช่วยอะไรผมไม่รู้ครับมันเท่นะครับแต่ผมจะสอนเพื่อความเท่ นะฮะเดี๋ยวคลิปแม่งสั้นนะฮะเราต้องเพิ่มให้มันยาวนิดหน่อยนะฮะโอเค ก็วิธีการทำมันก็มันจะใช้ควบคู่กับการ กดถอยหลังอะแบบแต่ว่ากดแค่แป๊บเดียวคือเข้าใจปะเดี๋ยว ผมไม่รู้จะสอนไงก็คือกด เอ ดี แล้วก็ผ่านออกมาปุ๊บปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวทำไม่ได้ ทำไม กดถอยหลังมาปุ๊บปุ๊บคือในระหว่างที่หมุนถอยหลังถอยหลังออกมาสามร้อยหกสิบองศาให้คุณกดตัว S แล้วก็กดกระโดดแล้วก็กลับมากด W แล้วก็กดเนี่ย แบบเนี้ย อันที่จริงมันผมผมรู้สึกเองหรือเปล่าคือเวลาทำอย่างเงี้ยมันมันเหมือนเพิ่มความเร็วอ่ะ อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่ามันเพิ่มหรือเปล่านะแต่แบบเวลาทำแล้วมันรู้สึกมันมันเพิ่มความเร็วอ่ะ เนี่ยเนี่ย อันนี้เอาไว้แบบเวลาแบบ แบบนี้ได้นะฮะ มันทำแบบนี้ได้ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันมีแค่นี้แหละนะฮะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับก็ บ๊ายบายครับผมเจอกัน แค่นี้แหละครับคลิปมันก็ไม่ไม่ไม่ยาวมั้งโอเค